เราจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต แบกเป้เที่ยวลาวใต้ นอนเมืองปากเซ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชมความงดงามของปราสาทหินวัดพู มรดกโลกแห่งที่สองของสปป.ลาว สวยมากๆ ไปกินหมูกระทะแบบบุฟเฟ่ต์คนละ แปดสิบห้า บาท น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยสุดๆเลย แวะหลัก สี่สิบ คาเฟ่น่ารักบรรยากาศดี แล้วก็ไปต่อกันที่ตาดฟานรีสอร์ท เล่นซิปไลน์วิวน้ำตกผ่านม่านหมอกที่สวยที่สุดในชีวิต ที่เนี่ยเขามีบริการถ่ายวิดีโอตามเราด้วยนะ บอกเลยว่าที่เนี่ยได้ทั้งรูปทั้งวิดีโอสวยงามมากๆ แล้วก็ไปชมความอลังการของน้ำตกตาดเยื้อง ที่เนี่ยมีศาลาเป็นแลนด์มาร์ค ใครไปก็ต้องถ่ายรูป ไปชมวิวเมืองปากเซที่วัดพูสะเหลา วัดที่มีองค์พระสีทององค์ใหญ่ๆ เห็นแต่ไกลเลย จบทริป สาม วัน สอง คืนที่ปากเซ ทริปเนี่ยมีทั้งที่กินที่เที่ยวที่พักทั้งในเมืองทั้งธรรมชาติ เรียกได้ว่าจัดเต็มแบบสุดๆเลย เหมาะกับนักเดินทางสายลุยมากๆเลยนะ